บ้านใครช่วงนี้ถ้ามีวันไหนแดดออกเนี่ยจะถือว่าโชคดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้ตากผ้า ส่วนบ้านนี้หรอตกทุกวันจ้า จนแม่กับลูกสองคนเนี่ยต้องมานั่งเหงากันหน้าประตูบ้านตลอด ช่วงเข้าหน้าฝนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ไอ้แมวยอสแล้วก็ติดที่มีนามว่าเบลเนี่ยค่ะน่าสงสารที่สุดแล้วทุกคนเพราะว่าจะเป็นช่วงเนี่ยฝนตกเยอะใช่ไหมแล้วโบเนี่ยก็คือจะไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะกลัวน้องเป็นหวัดพวกเรื่องความชงความชื้น ฟ้าผ่าตั้งแต่ตอนบ่ายทุกคนแล้วดูปั๊มปุ๊บปี้คอนจีของแม่คือกลัวที่สุดเลย ช่วงหน้าฝนก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่น้องแมวเนี่ยเป็นหวัดกันง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกนะคะ น้องปรับตัวไม่ค่อยทัน ช่วงนี้เนี่ยก็จะเน้นเสริมภูมิคุ้มกันให้น้องด้วยนะคะ ด้วยแคททีมูลกล่องเหลืองตัวนี้แหละจะเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะ ปกติเนี่ยโบเนี่ยจะกิน 3 วันครั้งแต่ว่าช่วงเนี้ยก็จะให้ทุกวันไปเลยเพราะว่าอากาศเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเยอะ ส่วนน้องๆตัวอื่นที่ยังแบบอายุ1ขวบ2ขวบเนี่ยค่ะก็จะให้แคททีมูลตัวเนี้ยวันละเม็ดทุกวันเลย ถ้าใครเนี่ยป้อนยาแมวไม่ค่อยเก่งหรือว่ากลัวน้องสวบเนี่ยแนะนำให้เป็นบดเอาก็ได้ ส่วนปามปุ๊บปี้ก็คือยังหลับอยู่นะคะ เราก็ต้องปลุกมาให้น้อง เพราะว่าให้ทีเดียวก็ให้ทั้งบ้านไปเลยนะคะ อย่าลืมไปลองแคททีมูลกล่องนี้กันด้วยนะคะ ดีจริงๆให้มาเป็น10 10กล่องแล้วจ้า